SeekFree คือการค้นหาอัจฉริยะ ไม่ว่าเหตุการณ์ของคุณจะเป็นแบบไหน
ค้นหาแบบ SeekFree นะครับ
คนสวมเสื้อสีแดง
ก็จะดึงเฉพาะคนที่ใส่เสื้อผ้าสีแดงเข้ามานะครับ
รถยนต์โตโยต้า
เป็นรถโตโยต้าครับ
หรือเราจะให้ SeekFree ค้นหาคนที่กำลังสะพายกระเป๋า
ไปเลยครับนี่ก็จะค้นหาคนที่ถือกระเป๋าหรือมีกระเป๋าสะพายหลังครับ เห็นไหมครับ โอเคครับผมมาค้นหาแบบ SeekFree นะครับ SeekFree คืออะไรมาเข้าไปดูตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้นะครับคลิกเมาส์ซ้ายเข้าไปครับ ในหน้าของ SeekFree นะครับในการค้นหาแบบอัจฉริยะนะครับ ก็จะมีหน้าตาในการค้นหาแบบด่วนนะครับค้นหาเป็นบุคคล ยานพาหนะนะครับยานพาหนะไม่มีเครื่องยนต์วัตถุหรือค้นหาสัตว์ได้ครับ สัตว์สิ่งของนะพวกนี้ครับมาดูของบุคคลครับ บุคคลก็มีอะไรบ้างครับมีเสื้อผ้านะครับใส่เสื้อชั้นบนกางเกงนะครับเครื่องประดับพฤติกรรมเพศนะครับตรงนี้ก็จะมี ตัวช่วยในการค้นหามาให้ครับอย่างผมจะค้นหาครับ คนที่ใส่ เสื้อผ้านะครับ สีส้มหรือสีแดงนะครับเราจะระบุนะครับสีส้มหรือสีแดงทั้งหมดทั้งเพศชายและก็เพศหญิงนะครับ วันนี้หรือ3วันที่ผ่านมา ผมเอา3วันที่ผ่านมาครับ นะครับ ค้นหาดูครับคนที่ใส่เสื้อสีส้มหรือสีแดงนะครับกดค้นหาครับตัวเครื่องบันทึกก็จะโหลดแป๊บนึงแล้วก็ไปดึงข้อมูลในตัวฮาร์ดดิสก์ เข้ามาเห็นไหมครับ ก็จะมีคนที่ใส่เสื้อสีแดงนะครับอยู่ในภาพเห็นไหมครับก็จะดึงเฉพาะคนที่ใส่เสื้อผ้าสีแดงเข้ามานะครับ แล้วเราลองค้นหาใหม่ครับนี่กลับไปที่ template ครับค้นหาเป็นสีเขียวบ้างล่ะ สีเขียวครับกดค้นหาครับ มันก็จะดึงคนที่ใส่เสื้อสีเขียวทั้งหมดนะครับออกมาโชว์นะครับเห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับในการค้นหาครับ เข้าไปที่ template ครับ เปลี่ยนเป็นเสื้อสีน้ำเงินครับ เพศครับเอาเป็นเพศผู้หญิงครับผู้หญิงใส่เสื้อชั้นบนสีน้ำเงินค้นหาครับ มีไหมครับนี่ มีผู้หญิงนะครับใส่เสื้อชั้นบนสีน้ำเงิน มันก็จะมาโชว์ในหน้านี้ให้เลยนะครับ เป็นการค้นหาแบบเฉพาะเจาะจงนะครับที่แม่นยำที่สุดนะครับเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับเราจะค้นหานะครับ บุคคลแล้วก็พฤติกรรมครับพฤติกรรมทำอะไรบ้างนะ พฤติกรรมนะครับนี่มีทั้งหมดเลยสูบบุหรี่นะครับการโทรศัพท์อุ้มเด็กส่งอาหารนะครับกำลังถือร่มกำลังหยิบพัสดุ ผมจะ คลิกเข้าไปตรงนะครับพฤติกรรมการหยิบพัสดุทั้งหมดใน3วันที่ผ่านมานะครับโอเคกดค้นหาครับ ใครที่ถือพัสดุครับนี่ครับถือพัสดุถือของถืออะไรครับนี่ครับมันก็จะค้นหาให้หมดเลยครับภายใน3วันที่ผ่านมาครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันค้นหากี่วันครับ มันก็จะค้นหาครับคนที่กำลังถือของถือพัสดุถือสิ่งของต่างๆครับ เป็นการค้นหาที่อย่างแม่นยำในสำหรับเมนูของ SeekFree นะครับในผลิตภัณฑ์ของเครื่องบันทึก Uniview นั่นเองนะครับประเภทรถ ยี่ห้อรถแล้วก็สีรถครับตรงนี้ผมเลือกสีรถนะครับ เอาเป็นสี เขียวนะครับมาสีเขียวรถสีเขียวนะครับ3วันที่ผ่านมาครับ เน้นสีของรถนะครับ เขาก็จะดึงรถสีเขียวออกมาให้เรานะครับเห็นไหมครับ เป็นรถสีเขียวนะครับออกมาเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ค้นหาที่ง่ายที่สุดแล้วก็แม่นยำที่สุดนะครับในส่วนของ NVR ตัว Uniview นะครับในเรื่องของ SeekFree ครับ ในการค้นหา ตัวนี้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการค้นหาในยานพาหนะสีของรถนะครับ สีเหลืองครับรถสีเหลืองบ้างครับเมื่อกี้รถสีเขียวไปแล้วครับ เอาอีกสักหนึ่งสีครับนะ รถสีเหลืองครับนี่ก็จะเป็นรถสีเหลืองที่ผ่านไปมาบริเวณท้องถนนนะครับ มันก็จะจับไว้ครับสีเหลืองครับ ตรงนี้จะมีนะครับรูปร่างคนติดมาด้วยเราสามารถปรับตรงนี้ได้ครับนี่ ความคล้ายคลึงความเหมือนที่ตรงกันนะครับเราสามารถเพิ่มลดได้ตรงนี้ครับถึง100ครับ นะครับ เป็นภาพนิ่งให้ดูก่อนแล้วก็จะมีวิดีโออยู่ตรงนี้นะครับเป็นภาพวิดีโอนะครับ ก็จะมีรถสีเหลืองวิ่งผ่านมาครับในช่วงเวลา ที่ในการบันทึกได้ครับนี่ครับผ่านไปแล้วครับนี่ เราสามารถดูช่วงเวลานั้นนะเวลานั้นได้ครับ โอเคครับผมในเรื่องของยานพาหนะนะครับก็จะมีนะครับ รถตู้ทึบนะรถบรรทุกนะครับรถมินิบัสนะครับรถไฟฟ้านะรถซันเอวีรถก่อสร้างนะครับสีของรถนะ ไปดูกันในส่วนของตัวยานพาหนะไม่มีเครื่องยนต์ครับ ยานพาหนะ2ล้อ3ล้อจักรยานนะผมไปดูจักรยานบ้างครับ ค้นหาจักรยานครับไปครับ มันก็จะดึงแต่คนที่ขับจักรยานมาไม่ว่าจะเป็นจักรยานนะครับหรือว่ามอเตอร์ไซค์ครับที่เป็น2ล้อนะมันก็จะติดมาด้วยนะบางครั้งนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นจักรยานแหละครับเห็นไหมครับ เป็นการความค้นหาง่ายๆครับ ที่ตรงตัวนะครับ แล้วก็ แม่นยำนะครับในการค้นหาแบบ SeekFree SeekFree นะครับในรุ่นของ NVR Uniview นั่นเองครับผมโอเคครับผมอันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวนะลองค้นหาวัสดุอีกอันหนึ่งให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเนาะอันนี้ค้นหากระเป๋าค้นหาแจ็คเก็ตครับค้นหาสกูตเตอร์รถเข็นเด็กนะครับกล่องพัสดุถังขยะ ป้ายจราจรนะครับ ทำได้หมดครับสามารถค้นหาได้หลายอย่างครับสัตว์ก็จะมีค้นหาน้องหมาน้องแมวครับ อยากให้ค้นหาอะไรก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวทำคลิปต่อให้ดูนะครับ อันนี้แค่น้ำจิ้มให้ดูก่อนนะครับ ในส่วนการค้นหาแบบด่วนครับ สถานที่ก่อสร้างแคมปัสนะครับนี่บุคคลที่ไม่สวมเสื้อผ้าสะท้อนแสง บุคคลไม่สวมหน้ากากครับ ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับบุคคลที่กำลังโทรศัพท์ครับ บุคคลที่กำลังสวมเสื้อผ้าทำงานนะครับมีหมดเลยนะครับที่โรงเรียนก็จะมีนะครับนี่ การรวมตัวของคน คนที่สะพายกระเป๋านะครับ คนที่สวมหมวกนะครับนี่สวมแว่นตามีหมดเลยนะครับ อันนี้ของเขตโรงเรียนนะครับ
หรือต้องการให้ SeekFree ค้นหาอะไร แล้วเจอกัน